พาชมเบื้องหลังวอลเปเปอร์ลายสวยๆ แบบนี้มีขั้นตอนยังไงบ้าง ไปชมกันค่ะ และนี่เป็นอุปกรณ์ที่ใช้ในการติดตั้งวอลเปเปอร์ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ค่อยๆ เทผงกาว ผสมกับน้ำตามอัตราส่วนข้างกล่องเลยค่ะค่อยๆ
ค่ะ
คนกาวไปเรื่อยๆ กาวจะไม่จับตัวกันเป็นก้อน และจะเป็นสีขุ่นๆ ประมาณนี้ค่ะ รอกาวเซตตัวประมาณ 5 นาทีนะคะ วอลเปเปอร์ทั้ง 2 ตัวนี้นะคะ ผลิตตามขนาดผนังของลูกค้าเลยค่ะ เมื่อกาวเซตตัวแล้วนะคะ เราทากาวที่ด้านหลังวอลเปเปอร์ให้ทั่วเลยค่ะ จากนั้นนำวอลเปเปอร์ขึ้นติดที่ผนังที่เราต้องการได้เลยค่ะ จะใช้ 2 คนในการช่วยกันติดตั้งนะคะ เนื่องจากว่าวอลมีขนาดที่กว้าง ใช้แผ่นปาดปัดกาวส่วนเกินและไล่ฟองอากาศออก ใช้ผ้าสะอาดชุบน้ำหมาดๆเช็ดกาวส่วนเกิน ใช้คัตเตอร์ตัดขอบวอลที่เกินออกมา แต่ต้องใช้คัตเตอร์ที่มีความคมมากๆเลยค่ะ เช็ดทำความสะอาดโดยละเอียดอีกรอบ เท่านี้เราจะได้วอลเปเปอร์ลายสวยๆ แผ่นเต็มตามขนาดผนังของเราเลยค่ะ ไม่มีรอยต่อวอลและเป็นลายสวยตามสั่งอีกด้วย หากลูกค้าท่านใดสนใจสั่งซื้อ หรืออยากทราบขั้นตอนการสั่งซื้อ สามารถย้อนดูคลิปก่อนหน้าได้เลยนะคะ